สวัสดีค่ะพบกับช่องโหราวาไรตี้และดิฉันแพรวพยากรณ์ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะจะเป็นการพยากรณ์ดวงรายสัปดาห์ประจำที่ สิบสองถึงสิบแปด กันยายน สองห้าหกห้า ให้กับชาวลัคนาราศีสิงห์ค่ะ ซึ่งคลิปนี้นะคะจะเป็นการพยากรณ์โดยใช้หลักการลัคนาตามหลักโหราศาสตร์ไทยค่ะแต่ถ้าคุณไม่ทราบลัคนาคุณก็สามารถใช้ราศีในการฟังได้นะคะ สำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์ในสัปดาห์นี้นะคะดาวศุกร์ดาวเจ้าเรือนการงานและเจ้าเรือนสาชาของคุณค่ะยังโคจรอยู่ร่วมกับดาวพุธเจ้าเรือนการเงินและเจ้าเรือนลาภะนะคะที่โคจรเป็นราชาโชคและเป็นมหาจักรค่ะทับลัคนาราศีสิงห์นะคะส่วนดาวอาทิตย์ดาวเจ้าเรือนของชาวลัคนาราศีสิงห์นะคะก็จะโคจรย้ายเข้าสู่ภพกดุมภาเรือนการเงินค่ะเป็นการโคจรสลับเรือนเกษตรกับดาวพุธนะคะย่อมส่งผลดีกับชาวลัคนาราศีสิงห์ค่ะส่วนในภพกัมมะเรือนการงานนะคะก็มีดาวอังคารเจ้าเรือนพันธุและเจ้าเรือนสุภาค่ะโคจรเป็นประแต่ก็เป็นราชาโชคค่ะอยู่ร่วมกับดาวมฤตยูนะคะต้องบอกว่าสัปดาห์นี้การงานต่างๆที่ชาวลัคนาราศีสิงห์นะคะได้เข้าไปลงมือทำค่ะหรือได้เข้าไปมีส่วนร่วมเกี่ยวข้องนะคะจะส่งผลให้คุณนั้นจะมีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักมากขึ้นค่ะหน้าที่การงานต่างๆในสัปดาห์นี้ค่อนข้างจะเยอะนะคะและคุณนั้นก็ต้องทุ่มเทพลังให้กับในเรื่องของการงานไม่น้อยทีเดียวค่ะแต่ก็จะส่งผลดีนะคะให้คุณได้รับผลตอบแทนกลับมาอย่างคุ้มค่ามากค่ะและชาวลัคนาราศีสิงห์นะคะก็ยังจะได้รับแรงสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่อีกทางด้วยนะคะแต่อย่างไรก็ตามค่ะขอให้ชาวลัคนาราศีสิงห์นะคะระวังในเรื่องของสุขภาพร่างกายและก็เรื่องของการขับรถด้วยนะคะ ส่วนในเรื่องการเงินของชาวลัคนาราศีสิงห์ในสัปดาห์นี้นะคะดาวพุธดาวเจ้าเรือนการเงินและเจ้าเรือนลาภะค่ะโคจรเป็นราชาโชคและเป็นมหาจักรนะคะทับลัคนาราศีสิงห์อยู่ค่ะเป็นการโคจรสลับเรือนเกษตรกับดาวอาทิตย์เจ้าเรือนของคุณนะคะที่ไปโคจรอยู่ในภพกระดุมพาเรือนการเงินค่ะ ส่งผลให้ชาวลัคนาราศีสิงห์นะคะยังคงมีความโชคดีในเรื่องของการเงินค่ะการเจรจาในเรื่องของผลประโยชน์การเงินในสัปดาห์นี้ยังคงได้รับความสำเร็จดีค่ะแต่ว่าดาวการเงินที่เป็นมหาจักรนั้นนะคะการจะได้โชคลาภการเงินนั้นย่อมไม่ง่ายค่ะอาจจะมีอุปสรรคปัญหานะคะไม่มากก็น้อยเกิดขึ้นนะคะ ดังนั้นชาวลัคนาราศีสิงห์นะคะก็จะต้องใช้ความสามารถใช้ทักษะที่คุณมีค่ะเพื่อให้เกิดความสำเร็จนะคะและในสัปดาห์นี้ให้ระวังในเรื่องของรายจ่ายที่เกี่ยวกับเรื่องสุขภาพของผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านด้วยนะคะ และส่วนในเรื่องความรักของชาวลัคนาราศีสิงห์ในสัปดาห์นี้ค่ะดาวพระราหูเจ้าเรือนปัตตานีนะคะโคจรไปเทวีโชคค่ะไปอยู่ในภพสุภาค่ะและมีดาวสุภเคราะห์ถึงสองดวงนะคะที่โคจรทับลัคนาราศีสิงห์อยู่ค่ะนั่นก็คือดาวศุกร์และดาวพุธนะคะ สำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์ที่ยังโสดนะคะมีโอกาสจะเปิดใจในการที่จะตกลงคบหากับใครที่จะเข้ามาค่ะและดูแล้วนะคะจะเป็นไปในทิศทางที่ดีด้วยค่ะ และมีโอกาสที่จะพบรักแบบที่คุณไม่คาดคิดด้วยนะคะหรือเป็นการพบกันผ่านโซเชียลค่ะหรือเป็นการคบกับคนที่อยู่ต่างถิ่นแดนไกลนะคะและสำหรับคนที่มีคนรักมีคู่หรือมีครอบครัวอยู่แล้วค่ะคู่ครองคนรักจะนำพาสิ่งดีๆหรือว่านำความโชคดีในเรื่องของการเงินมาให้นะคะก็ขอให้ชาวลัคนาราศีสิงห์ทุกท่านโชคดีนะคะสวัสดีค่ะ และถ้าคุณชอบคลิปคำพยากรณ์นี้นะคะ ก็ช่วยกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้โหราวาไรตี้และแพรวพยากรณ์ด้วยนะคะ แต่ถ้าคุณอยากรับฟังคำพยากรณ์จากช่องโหราวาไรตี้ กดติดตามเอาไว้นะคะ เพราะเราจะลงคลิปคำพยากรณ์ให้คุณฟังทุกสัปดาห์ค่ะ